เข้าสู่วัดเขาชวังนะ ดินแดนอันสำน่าสะพรึงกลัวด้วยความเคารพอันศักดิ์
นี่มันเกิดหลาย แต่ว่าอันนี้ก็เป็นล้านเด้ซุม2 ล้านมันกว่า โอเค
วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จันทบุรี ก็จะพาทุกท่านไปไหว้พระขอพร ที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี เป็นวัดตั้งอยู่บนเขา และที่สำคัญวัดนี้ มีโบสถ์ไม้แกะสลักทั้งหลัง เป็นวัดที่มีความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติ และข้างวัดก็ยังเป็นสวนผลไม้ของชาวบ้าน การที่จะเดินทางมาที่วัดเขาชวัง ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 3193 จันทบุรี จากเส้นสุขุมวิท ตรงไปถึงสามแยกปากแซง เลี้ยวซ้าย เข้า ถนนสาย 317 ตามป้ายที่ไปอำเภอโป่งน้ำร้อนประมาณ 36 กิโลเมตร เลี้ยวขวาตรงแยกโป่งน้ำร้อนอีก 14 กิโลเมตร วัดอยู่ทางซ้ายมือ ทางเดินขึ้นก็สบาย เป็นทางเนินไม่สูงไม่ชัน ตรงบริเวณทางขึ้นซุ้มประตูจะมีพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทอง บูชาเป็นเครื่องสักการะทำบุญตามจิตศรัทธาของเรา ซึ่งทางวัดก็ไม่ได้บังคับ จุดบริเวณที่เราได้มองเห็นที่จะขึ้นไปนี้ก็จะเป็นศาลาการเปลี่ยน เมื่อเราเดินเข้าสู่ภายในศาลาก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดคอยต้อนรับคณะญาติโยมทุกท่านที่เดินทางกันมาแสวงบุญ สำหรับทุกท่านที่ขึ้นมากราบไหว้พระขอพรแล้วสามารถเข้าถวายสังฆทานรับน้ำมนต์จากหลวงพ่อ บริเวณภายในศาลาก็จะประดับตกแต่งด้วยพระพุทธรูป และก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นของพระอรหันต์เหล่าสาวกของทางพระพุทธศาสนา สำหรับทุกท่านที่ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามายังศาลา ก็ต้องมากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวของเรา ภายในศาลามีเสาไม้แกะสลักอายุ 112 ปี ซึ่งจะติดประดับพลอยให้ญาติโยมทุกท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพประดับพลอยเพชรตามกำลังศรัทธา เพื่อให้แม่ย่าพลอยจันทร์สวยงาม ก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกัน ถัดจากศาลาการเปลี่ยนที่เราได้กราบไหว้ขอพรแล้ว เราก็จะมาที่ศาลาเสาไม้ตะเคียนที่แกะสลักสวยงามมากๆ โดยได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์พระมหาวิรัตรัตนญาโน ได้พามาชมความสวยงามของไม้ตะเคียนที่แกะสลัก สำหรับคอหวยก็ต้องห้ามพลาด ซึ่งก็มีของแก้บนทั้งชุดผ้าไทยผ้าสบายตุ๊กตานางรำพวงมาลัย เครื่องประดับตามแต่ใครจะบนอะไรไว้
กับแม่ศรีจันทร์แม่
ก็มาวันนั้นไงที่มาทำบุญวันเกิดลูกชายที่ว่ามีรีสอร์ทอยู่ใช่
บารมีกุศลใด ได้กระทำตั้งแต่อดีตชาติก็ดีปัจจุบันชาติก็ดีในครั้งนี้ก็ดีในการถวายมหาสังฆทาน มีน้ำปานะยารักษาโรค ปลากระป๋อง เครื่องใช้ต่างๆก็ดี
ถัดจากศาลาเสาไม้ตะเคียน ก็จะเป็นศาลาของพระเถรานุเถระของหลวงปู่หลวงตาเกจิอาจารย์ทั้งสี่ภาค อันนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดทางภาคใต้ มาอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นของฝั่งทางภาคอีสานก็จะเป็นของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระเกจิคณาจารย์ชื่อดังแห่งภาคอีสาน ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นของทางภาคเหนือ แล้วก็ของทางภาคกลาง ซึ่งวัดเขาชวังเป็นวัดที่สวยงามอีกวัดแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งโบสถ์ไม้แกะสลักสร้างเสร็จภายในปี 2556 ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้มาท่องเที่ยว เดินทางมาเยี่ยมชมและถ่ายภาพเป็นที่ระลึก เปิดให้เข้าชมทุกวันเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ในปี 2553 หลวงพ่อพระอธิการหนูทองท่านเจ้าอาวาส ท่านมีแนวคิดที่จะสร้างโบสถ์ที่มีความแปลกจากวัดอื่นๆ จึงได้จ้างช่างแกะสลักจากเชียงใหม่ มาแกะสลัก โดยอิงเอาพุทธประวัติ 12 นักษัตร 12 ราศี และก็วรรณคดีพระ Vessantara Jataka เพื่อให้เกิดความสวยงามวิจิตรการตา แปลกแตกต่างจากวัดอื่นๆ จึงทำให้วัดเขาชวังเป็นที่ขึ้นชื่อรู้จัก สำหรับสายบุญทั้งหลายที่ต้องห้ามพลาด